โรงเรียนบ้านหนองเดิ่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ หมู่ สิบเอ็ด บ้านศรีเจริญ ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองเดิ่น เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน บริหารจัดการศึกษาโดย นายปิยพงษ์ คนยง ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยทีมงานคุณภาพ ตามโครงสร้างการบริหารดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ สอง ฝ่ายบริหารงบประมาณ สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคล สี่ ฝ่ายบริหารทั่วไป ห้า ฝ่ายกิจการนักเรียน รวมทั้งสิ้นมีครูและคณะบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสี่ คน วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองเดิ่น มุ่งสร้างต้นกล้านักประดิษฐ์ คิดด้วยภูมิปัญญา ศรัทธาค่านิยม ชุมชนร่วมบริหาร จัดการด้วยเทคโนโลยี ครูดีมีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจของโรงเรียน หนึ่ง มุ่งให้ผู้เรียนรักงานประดิษฐ์คิดค้น รักการทำงาน ฝึกให้ผู้เรียนคิดเป็นระบบ คิดด้วยภูมิปัญญา ตลอดจนการเรียนรู้ด้วยตนเอง สอง ปลูกฝังค่านิยมคนไทย ให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพ ตามหลักค่านิยม สิบสอง ประการ สาม บริหารและพัฒนาโดยชุมชนมีส่วนร่วม ใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการขององค์กร สี่ มุ่งให้ครูพัฒนาตนเองสู่ครูมืออาชีพ และครูดีมีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าประสงค์ของโรงเรียน หนึ่ง ผู้เรียนเป็นนักประดิษฐ์ที่มีคุณภาพ มีความสามารถพิเศษ สอง ผู้เรียนเป็นนักคิด คิดเป็นระบบ คิดด้วยภูมิปัญญา ใฝ่เรียนรู้ สาม ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม ตามหลักค่านิยม สิบสอง ประการ สี่ ผู้เรียนมีคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ตามที่หลักสูตรกำหนด ห้า ชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและพัฒนาโรงเรียน หก มีระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อใช้ในการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอน เจ็ด ครูและบุคลากรมีความรู้ความสามารถในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ แปด ครูมีใจรักในการให้บริการผู้เรียนและชุมชน เป็นครูดีมีคุณภาพ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน เด็กดีศรีหนองเดิ่น รับผิดชอบ นอบน้อม จิตอาสา ชีวาพอเพียง โรงเรียนบ้านหนองเดิ่น ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล หนึ่งตำบล หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ บริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน คือ เอกชน บ้าน วัด รัฐ โรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านหนองเดิ่น ได้บริหารจัดการศึกษาตามกลยุทธ์มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เกิดคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน มีการพัฒนาที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน สอง นักเรียน ครู และบุคลากรมีผลงานที่ได้รับรางวัลระดับชาติ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ คือกิจกรรมเดี่ยวขลุ่ยเพียงออ กิจกรรมหุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน หุ่นยนต์ระดับกลาง หุ่นยนต์ระดับสูง และหุ่นยนต์ผสม สาม ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของครูผู้สอนระดับปฐมวัยในระดับภาคสิบ จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสามจุดหกสาม เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดสองสาม อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง คะแนนเฉลี่ยร้อยละ หกสิบสองจุดสามสาม ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับชั้น มีผลการทดสอบตามมาตรฐานตามตัวชี้วัดของกลุ่มสาระ อยู่ในระดับต่ำกว่าเกณฑ์กำหนด โรงเรียนบ้านหนองเดิ่น จึงได้กำหนดแนวทางในการพัฒนาการศึกษา โดยใช้ UAND and PLC Model เป็นเครื่องมือขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน กรอบแนวคิดที่ใช้ในการพัฒนา หนึ่ง ศาสตร์แห่งพระราชา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สอง plc ชุมชนแห่งการเรียนรู้ สาม เป้าหมายของโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จุดประสงค์ของการพัฒนา หนึ่ง เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน สอง เพื่อพัฒนาคุณภาพนักเรียน คุณภาพครู และคุณภาพโรงเรียน การดำเนินงาน การพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนบ้านหนองเดิ่น โดยใช้ UAND and PLC Model plc คือชุมชนแห่งการเรียนรู้ ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง คือการประชุมวางแผนในการทำงาน หรือการสื่อสารของทีมงาน ขั้นที่ สอง การขับเคลื่อนภายใน คือเน้นความเข้าใจ ติดตามความก้าวหน้าของงาน ขั้นที่ สาม การสรุปผลและการดำเนินงาน คือนำเสนอแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ ปรับปรุงการดำเนินงานให้ดีขึ้น U คือ understand เข้าใจ ประกอบด้วย สาม ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง มีความเข้าใจข้อมูลพื้นฐาน เพื่อการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐาน ตัวชี้วัด ขั้นที่ สอง มีความเข้าใจในปัญหา ปัจจัยความสำเร็จ เพื่อวางแผนในการบริหารจัดการ ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองนักเรียน วิจัยในชั้นเรียนเป็นต้น ส่วนขั้นที่ สาม คือมีความเข้าใจในการแสวงหาข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลจากสารสนเทศต่างๆ เพื่อวางแผนในการบริหารจัดการ A คือ Approach เข้าถึง ประกอบด้วยกัน สาม ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง ระเบิดจากข้างใน การสร้างความมุ่งมั่น ปรับเปลี่ยนการสอน โดยการนิเทศภายในและการติดตาม ขั้นที่ สอง เข้าใจกลุ่มเป้าหมาย คือการรับฟังปัญหาอย่างเข้าใจ ส่วนขั้นที่ สาม คือการสร้างปัญญา ให้ความรู้ ความเข้าใจ ความจำเป็น วิธีการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการอบรม การประชุม การพัฒนาตนเองเป็นต้น เอ็น ดี คือ National Development การพัฒนาสู่มาตรฐานสากล มีด้วยกัน สาม ขั้นตอน ขั้นที่ หนึ่ง พึ่งพาตนเองได้ คือการมีส่วนร่วมของบุคลากรภายใน ขั้นที่ สอง การสร้างเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเครือข่ายในการพัฒนาร่วมกันกับเครือข่ายของชุมชนและสพปนคหนึ่ง ขั้นที่ สาม การขยายผลความสำเร็จ คือการส่งเสริมความสำเร็จของครู นักเรียน และขยายผลต่อไป เป้าหมายของการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อมุ่งสู่คุณภาพ สาม คิว คือ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนต้องมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงขึ้น สอง คุณภาพครู ครูต้องมีการพัฒนาตนเอง สร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อใช้ในการเรียนการสอน มีผลงานและวิธีปฏิบัติที่ดีเป็นแบบอย่างได้ สาม คุณภาพโรงเรียน คือ วิชาการเข้มแข็ง รวมแหล่งเรียนรู้ บริหารแบบมีส่วนร่วม สร้างความน่าเชื่อถือ คณะเรา ทีมงานคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองเดิ่น มีความคาดหวังว่า รูปแบบพัฒนา UAND and PLC Model จะเป็นเครื่องมือพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้เกิดประสิทธิภาพและคุณภาพอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนในการดำเนินงาน เพื่อลูกหลานครอบครัวเด็กดีศรีหนองเดิ่นเป็นอย่างสูงยิ่ง ขอขอบคุณค่ะ